รอบนี้เราจะเป่าไม้ที่ใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ
Tậpถึงแล้วไหม
ครับตอนนี้เริ่ม จุดเตาแล้วนะครับ อันนี้ก็ ช่วงบ่าย 4:20 นะครับเริ่มจุดเตานะครับ เพื่อทำการเผาถ่านนะครับ อันนี้นะครับเตาเพิ่งจุดนะครับ ทุกอย่างนะครับ เราทำแบบเดิมนะครับ ด้านบนนี้ก็คือเป็นดินนะครับ ผสมปิดไว้นะครับ แล้วก็ รอบๆนี้เราจะหุ้มด้วยสังกะสีนะครับ อันนี้คือเตาทำเองนะครับเตาทำเอง โดยการดูแบบนะครับแล้วก็มาดัดแปลงเอานะครับ นี้นะครับไฟจุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้เวลา 16.20 น.นะครับช่วงบ่ายนะครับ อันนี้นะครับแก๊สเริ่มออกบางส่วนแล้วนะครับแต่ว่ายังออกไม่เต็มที่นะครับ เมื่อกี้เราเผา ตอนเวลา 16:20 นะครับตอนนี้เวลา 17:01 นะครับ ก็ ถือว่า40 นาทีนะครับ40 นาทีแก๊สเริ่มออกนะครับแต่ว่ายัง ไม่รุนแรงนะครับ เพิ่งออกนะครับ อันนี้เราต้องเร่งไฟขึ้นอีกนะครับเพื่อให้แก๊สออกมา เผานะครับตัวเอง ครับผม ตอนนี้นะครับแก๊สออกมา ประมาณ 80% นะครับ ดูนะครับ ตอนนี้แก๊สออกมาแล้วประมาณ 80% นะครับ ก็คิดว่า แก๊สน่าจะออกอย่างนี้อีกประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่ารอบนี้ใส่ไม้ที่มีขนาดใหญ่นะครับ อันนี้นะครับเวลา 18.08 นะครับ เราเผามาแล้ว1 ชั่วโมงกับ28 นาทีนะครับ1 ชั่วโมงกับ28 นาที ตอนนี้แก๊สออกมาประมาณ 80% นะครับ แก๊สนี้ออกมาแล้ว ตอนนี้ก็ ประมาณ40 นาทีได้แล้วครับแก๊สที่ออกมา ก็เวลาประมาณสัก40 นาทีได้แล้วครับที่แก๊สออกมาตอนนี้แก๊สยังไม่หยุดนะครับ ก็คิดว่าน่าจะออกต่ออีกประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับ เราใช้วิธีนี้นะครับใช้วิธีเผาไม้นะครับร่วมกับกะลามะพร้าวนะครับ จะย่นระยะเวลาในการเอาใส่ฟืนนะครับใส่ฟืน ในที่ช่วยในการเผานะครับ เวลาแก๊สของกะลามะพร้าวนะครับคายออกมาจะเป็นเปลวไฟก่อนนะครับ แล้วก็จะติด จะทำให้เราใส่เชื้อเพลิงน้อยลงนะครับ แล้วแก๊สของกะลามะพร้าวนะครับจะเป็นตัวช่วยเผา ต้นไม้นะครับที่เราดับไว้ในเตาถ่าน อันนี้นะครับจะเป็นเทคนิค ที่น้อยคนนะครับที่ใช้วิธีนี้นะครับ ผมใช้วิธีนี้มาประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ ใช้ได้ดีนะครับประหยัดเวลาประหยัด แรงงานประหยัดเหือแล้วก็ประหยัดไม้ฟืนที่ใส่นะครับถือว่าดีมากนะครับวิธีนี้ นี่นะครับ แก๊สออกเต็มที่แล้วนะครับ แก๊สออกเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้ออกเต็มเตาแล้วนะครับ ดูนะครับความแรงของแก๊สนะครับ พอวิธีนี้นะครับ รับรองได้นะครับว่าประหยัดเวลานะครับประหยัดไม้ฟืนนะครับ โดยการเผาไม้นะครับร่วมกับกะลามะพร้าวนะครับ ผลที่ได้จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะไม่เหนื่อยนะครับเราจะทำงานง่ายนะครับไม้ก็เราไม่เปลือง ไม้ฟืนก็ไม่เปลืองนะครับเวลาเราก็ไม่เสีย อันนี้คือลักษณะแก๊สที่ออกนะครับ ดูนะครับ อันนี้ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนประมาณฟุต ประมาณ1 ฟุตฟุตครึ่งนะครับตอนนี้ประมาณ1 ฟุตครึ่งนะครับ ด้านบน ดูนะครับสังกะสีนะครับที่เราปิดเตาไว้นะครับ ดูเปลวไฟนะครับ ดูสังกะสีนะครับด้านนอกนะครับ แดงนะครับ เพราะความร้อนที่เกิดจากแก๊สนี่จะเป็นความร้อนสูงนะครับ ดูรอบถังนะครับ แดงเลยครับสังกะสีจะเป็นสีแดง อันนี้คือแก๊สออกเต็มที่แล้วนะครับ ด้านบนนะครับ นี่คือเตานะครับ เตาของเรานะครับ อันนี้นะครับตอนนี้แก๊สออกเต็มที่แล้วนะครับ แก๊สที่ออกเต็มที่นะครับจะกลายเป็นสีแดงนะครับสีแดงเพลิงนะครับแล้วก็จะมีความสว่างไสวนะครับจะโปร่งแสงนะครับเห็นไหมครับ จะมองเห็นถ่านด้านในนะครับ จะมีความใสนะครับของเพลิงนะครับ ของไฟนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือแก๊สออกเต็มที่นะครับ ไฟด้านในนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับแต่ว่ามีความโปร่งแสงนะครับ แล้วก็จะมองถ่านด้านในนะครับเห็นหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ อันนี้คือออกเต็มที่แล้วนะครับ ร้อนมากนะครับ ถ่ายนานไม่ได้นะครับนี้นะครับ คือถ่านที่ได้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สวยนะครับสวยมากครับ นี้นะครับลักษณะของถ่านนะครับ นี้ด้านล่างยังมีอีกเยอะนะครับสุกหมดเลยนะครับ เผาแบบนี้นะครับไม้นี่จะสุกหมดนะครับ จะไม่เหลือตำหนิเลยนะครับ ถ่านก็สวยนะครับสุกหมดเลยครับ เผาง่ายประหยัดเวลานะครับ ดูนะครับ ดูลักษณะของถ่านนะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สังเกตนะครับ จะเป็นรอยแตกหมดเลยนะครับ นี่คือถ่านสุกนะครับสุกดีนะครับ ดูนะครับ ถ้าเกิดเกาะนี่ก็คือหักไปเลยนะครับ อันนี้นะครับวิธีการเผาถ่านไร้ฟันนะครับ ดูนะครับ เผาแบบนี้ไม่มีเมคนะครับของจริงทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่การเผาโดย ใช้กะลาอยู่ด้านบนนะครับเห็นไหมครับกะลา แล้วก็ไม้อยู่ด้านล่างนะครับ เวลาเผาจะไม่เสียเวลานะครับถ่านก็จะออกมาสวยนะครับ จะสุกทั้งหมดทั้งถังนะครับ เราจะประหยัดไม้ฟืนประหยัดเวลาได้เยอะนะครับ เมื่อคืนนะครับใช้เวลา เผาจนกว่าจะออกแก๊สนะครับประมาณ40นาทีนะครับ หลังจากแก๊สออกแล้วนะครับ แก๊ส ตั้งแต่เริ่มออกจนเสร็จนะครับประมาณ4ชั่วโมงนะครับ3ชั่วโมงกว่า4ชั่วโมงนะครับก็คือแก๊สจะออกมาเพื่อเผาตัวเองนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ไว้วางใจนะครับจะเอาไม้ อันใหญ่นะครับใส่ไว้ใต้เตาตลอดนะครับ เพื่อให้แก๊สที่ออกมานะครับ ไปโดนปะทะกับไม้นะครับ ปกติแก๊สที่ออกมานี่จะเป็นใสๆนะครับ แล้วก็แรงนะครับ แต่เมื่อโดนกับไม้นะครับ ที่เรารองไว้ด้านล่างนะครับ ก็จะกลายเป็นประกายไฟสีแดงนะครับ ไฟก็จะสีแดงสวยนะครับ ความร้อนก็จะสูงนะครับถ่านก็จะสุกเร็ว เราจะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่นะครับคือกะลามะพร้าวนะครับ ที่เราได้มาจากการเผาถ่านนะครับ เราใส่ช่วยเข้าไปนะครับ เพื่อกระตุ้นการเกิดแก๊สนะครับ ให้แก๊สของกะลามะพร้าวออกมาเผาไม้นะครับ อันนี้คือผลที่ได้นะของกะลามะพร้าว กะลามะพร้าวก็จะสวยนะครับ ส่วนนี้ไม้นะครับ ไม้ที่เราใส่ไปนะครับ ดูนะครับ สุกหมดนะครับ ไม่มีปัญหา ที่เผาแล้วจะสุกๆดิบๆนะครับ จะไม่มีเลยนะครับ นี่ก็คือ สุกเร็วมากนะครับ สุกทั้งหมดนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือสุกจนแตกเป็นชิ้นเล็ก ๆ เลยนะครับ อันนู้นก็ แตกสุกเหมือนกันนะครับ สุกหมดเลยนะครับ จะไม่มีนะครับ อาการที่เผาถ่านสุกบ้างไม่สุกบ้างนะครับ วิธีนี้นะครับ ถือว่าเป็นวิธีที่ดีนะครับ การทำคลิปของผมแต่ละคลิปนะครับ จะพยายามให้ผู้ดูนะครับ ผู้ชมนะครับ ที่ เผาถ่านนะครับ สนใจการเผาถ่านนะครับ ดูคลิปแล้วสามารถทำเองได้นะครับ ผมจะพยายามเน้นรายละเอียดนะครับ ทุกจุด เกี่ยวกับการเผาถ่านนะครับ บางทีเราอาจจะดูว่าคลิปมันจะยาวไปนะครับ แต่ว่าผมพยายามนะครับ จะให้ดูเป็นจังหวะจังหวะของการเผาถ่าน นี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ เพราะผมก็ไม่ได้เรียนรู้มาจากใครนะครับ ก็ดู YouTube ผ่านๆไปนะครับ แล้วก็